รับแล้วว่ามีหนังสือนี้ไปถึงมือท่านนายกจริงค่ะ แต่ว่าท่านนายก
แต่ขอให้เป็นเรื่องภายในของพรรครวมไทยสร้างชาติไปคุยกันเองไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่
การปรับครม.ตอนนี้ยังไม่มีการพิจารณาฟังไปแล้วไม่ใช่เหรอตะกี้
ใช่ค่ะ
ก่อนนายกบินไปสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาต่อเนื่องไปเลยเรื่องช็อกมิ้นท์เป็นยังไงที่คุณอนุทินบอกอ่ะ
คือคุณอนุทินที่บอกว่ามันเป็นปฏิญญาช็อกมิ้นท์เป็นการจัดสรรโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีก่อนจะตั้งรัฐบาลเนี่ยค่ะท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกันเอง แล้วก็ชี้มือไปทางคุณอนุทิน คุณอนุทินร่วมคณะไปสุรินทร์ด้วยนะคะเนี่ยช่วงท้ายท่านนายกจะชี้มือไปว่าเดี๋ยวคุยกันเอง
อ้าวนี่ ดูอีกทีหนึ่งพี่ยังไม่ทันดูตะกี้
ท่านนายกคะสรุปแล้วหนังสือรวมไทยสร้างชาติมาถึงมือนายกไหมคะ มาถึงแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็ไม่เป็นเรื่องของพรรคเขาให้เขาเคลียร์กันเอง
ค่ะแล้วในส่วนการปรับครม.ตอนนี้นายกพิจารณาไปถึงไหนแล้วคะ
ท่านนายกคะเห็นทางภูมิใจไทยทวงปริญญาเรื่องช็อกมิ้นท์นะคะ ปฏิญญาช็อกมิ้นท์นะคะตกลงมันมีไหมคะ
ค่ะปฏิญญาช็อกมิ้น
นั่นแหละครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีใช่ไหมคำตอบกว้างๆงั้นใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องปฏิญญาช็อกมิ้นท์ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างคุณอนุทินกับคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนชวนมาร่วมรัฐบาลคือเอานโยบายมาดูกันว่าตรงกันไหม ไม่ได้พูดถึง กระทรวงมหาดไทย หรือจะได้ตำแหน่งอะไร ผมเป็นคนจัดการเอง คุณอนุทินบอกอ้าว แล้วถ้าไม่ได้พูดถึงกระทรวง แล้วผมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ลองวิเคราะห์ดูสินักข่าวลองวิเคราะห์ดู
ใช่ไหม
ค่ะว่าถ้าไม่งั้นผมจะมาอยู่กระทรวงนี้ได้ไง
ท่านผู้ชม